หลังจากเราได้มานวดกับคุณหมอดาครั้งแรกก็คุณหมอดาก็บอกให้กลับไปก็ขมิบบ่อยๆ ทำเท่าที่ทำได้ แล้วก็มีโอกาสได้ร่วมกับอะไรกิจกรรมนะ รู้สึกว่าก็ดีขึ้น เต็มขึ้นอะไรประมาณเนี้ย
อันนี้คือแค่นวดครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่นวดเพิ่งนวดครั้งแรกเนี่ยแล้วเสร็จแล้วก็ รู้สึกความพึงพอใจก็ดีมากเลยไม่เคยมีอย่างนี้เลยโอ้โห
กี่ปีแล้วคะ
ท่านหลายปี
หลายปีแล้ว
หลายปีแล้วมันเล็กมาตลอด
ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็เราก็คิดว่าของเขาหลวมใช่ไหมจริงๆของเรามันไม่มีไปเอง
ค่ะ ค่ะ เข้าใจผิดภรรยามาตลอด
เข้าใจผิดมาตลอดก็ตอนนี้ก็ได้มีโอกาสก็ขอบคุณหมอดาที่ดูแล ที่ฟื้นฟู
อันนี้ก็คือมานวดครั้งที่หนึ่งเนาะ รอบนี้ก็คือเป็นครั้งที่สอง
ใช่ใช่นวดในครั้งที่สอง
เดี๋ยวเราจะติดตามผลต่อไป ขอบคุณนะคะ
ชัก